ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกัน โอเค วันนี้ผมจะมาสอนทำไฟ RGB ที่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวปิดกันเตือนโอเคเดี๋ยวมาแบบนี้เลยนะเนี่ยนะ แบบรอบมือถือแบบไฟ RGB แบบนี้เลยนะโอเค มันจะไปดูแต่การตั้งค่ามีอะไรบ้างไม่มี สมมติโอเคมาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยขั้นแรกเราต้องไปโหลดแอปนี้มานะเนี่ย แอปเนี้ยไปโหลดใน Google นะเอ้ยไม่ใช่ใน Google ผู้ผิด ใน Play Store นะ ขั้นแรกก็พิมพ์ว่า มันชื่อแอป ROU นะพิมพ์เดี๋ยวไปพิมพ์ว่าเข้าอันนี้แป๊บ ROU เราพิมพ์ว่า ROU นะ เดี๋ยวเข้าไปปิดไฟนี้ก่อน เข้าไปปิดนี่นะเดี๋ยวมันจะมาสอนปิดด้วยนะ โอเค ไปพิมพ์ว่า ROU โอเคเข้าไปตรงนี้เลยนะคะทุกคน พิมพ์นี้ก็ได้นี่กดอันเนี้ยอันนี้ผมพิมพ์ไว้ละ นี่นะทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ย เป็นแอปนี้เลยให้ทุกคนไปกดโหลดดาวน์โหลดมานะ นี่นะ กดดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยอันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วก็กดเปิดเลย กดเปิดเลยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เอาไป สมมติเราจะลบกดลบก่อน โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้โอเค ขั้นแรกเราก็สมมติ อันนี้กดลบก่อนลบออกให้หมดก่อน อันนี้ไปลบ กดหมดแล้วกดที่นี่ขั้นแรกถ้าเราจะเลือกสี เข้ามาหน้าแบบนี้แล้วใช่ไหม นี่นะอันนี้ก็เป็นผมทำแล้วใช่ไหมขั้นแรกให้เรากดไปตรงนี้มันจะมาหน้านี้เลยให้เราเลือกอันนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วให้เราใส่ชื่อนะ เราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะ มันมีหลายอย่างให้เราเลือก หลายอย่าง ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน ก็ใส่ชื่อแล้วแต่นะผมก็ใส่ชื่อคนไปเลยแล้วกันแล้วก็กด นี่นะแล้วมันก็อันนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันมีให้เลือกแบบขึ้นลงเนี่ยดูตามไฟเลยนะทุกคน นี่นะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็นี่มีอันนี้น่าจะเป็นปรับสีหรือว่าความเร็วหรือเปล่าโอ้โอเค อ๋อนี่เป็นแบบนี้โอเค นี่นะ มันจะมีแบบปรับสีปรับลวดลายเต็มหน้าจอ แล้วก็เอาเต็มหน้าจอเลย ข้างล่างนี้เป็นอะไร อ๋อแบบนี้ทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้ก็แบบนี้นะนี่นะแบบนี้เลย เอานี้เลยแล้วกัน แค่นี้ก็พอ ถ้าเราไม่เอาสมมุติกดมานี้ ถ้าเราไม่เอาเนี่ยมีของให้เลือกหลายแบบนะ เช่นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเลือกก่อนจะเอาไหน เอาไหนดี <laughs> เอาเป็น X ละกัน โอเค พอได้แบบนี้แล้วกดตกลงนี้เลย ได้แล้ว แล้วก็กดตรงนี้นะ กดไปตรงนี้แล้วกดตรงนี้เลย แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวไฟเต็มนี้เลย นี่นะ เป็นแล้ว โอเค เข้าไป ถ้าเราจะกด ไม่ใส่ก็กดมาหน้าแรก กดตรงนี้ปิด เนี่ยมันก็จะหาย นี่ไง มันหายเลย หายหมดแล้วนะทุกคน โอเค เอาเลย โอเคครับ คลิปก็มีเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ ลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย